รวมเพลงหาเสียงเพลงไหนชวนเลือกเพลงไหนชวนเลิกนอนไปฟังกันพรรคเพื่อไทยกับเพลงเพื่อไทยแลนด์สไลด์เพลงนี้สื่อสารชัดเจนว่าจะช่วยให้ประชาชนชาวไทยได้อยู่อย่างเท่าเทียมกันพรรคประชาธิปัตย์กับเพลงเช้าวันใหม่เพลงนี้ได้นักร้องที่เป็นสมาชิกของพรรคอย่างนักร้องนำลาบานูนเลยทำให้เพลงนี้มีความสนุกพรรคพลังประชารัฐกับเพลงพลังประชารัฐเพลงนี้เล่านโยบายของพรรคตลอดทั้ง เอ็ม วี ส่วนเนื้อเพลงก็ไม่แตกต่างจากพรรคอื่นๆมากนักก้าวไก่กับเพลงเลือกก้าวไก่เพลงหาเสียงสนุกสนุกสไตล์ลูกทุ่งที่เอาคำว่าก้าวมาเล่นในเพลงไม่ว่าจะเป็นก้าวไก่ก้าวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกับเพลงลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติด้วยดนตรีและวลีที่ฟังง่ายเข้าหูปุ๊บทะลุถึงสมองปั๊บในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งและวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าขอชวนเพื่อนๆไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับชอบเพลงไหนคอมเมนต์เข้ามาเลย
เจ็บป่วยฉุกเฉินก็หาหมอได้สิทธิ